โอเคค่ะ ก็ต้องกราบสวัสดีทุกทุกคนกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ก็มาอยู่กับ Enjoy นะจ๊ะอีกแล้วทุกคน มาอัปเดตกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาในวันนี้บ้างนะคะ คือ Enjoy เนี่ยไม่ได้ลงคลิปประมาณวันสองวันเนี่ย คือมันไม่มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจเลยจริงๆนะ ก็อย่างเช่นกิจกรรมนี้ค่ะ ทุกคนเป็น skin ของยอนนะ คือ Enjoy ไม่ใช่สายยอนก็เลยแบบว่าไม่ได้อยากได้ค่ะสำหรับใครที่สายยอนเนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดทุกคน skin นี้มาลดราคาอยู่ แล้วเราก็จะได้ skin เสื้ออีกนะคะ ที่มันสามารถเปลี่ยนสีได้ค่ะ ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะ แล้วก็มีอีกกิจกรรมนึงค่ะทุกคนนี่เลยนะคะ เป็นกล่อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ skin สี่ระดับ ราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะ ที่มันเพิ่งเข้ามาวันนี้นี่เอง คือต้องบอกเลยนะคะว่าในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คูปองเนี่ย ถ้าจะออก e-stream เนี่ย มันต้องดวงดีขนาดไหนคะทุกคน Ultimate อย่างเงี้ย เออ มันต้องดวงดีขนาดไหนนะคะ พูดแล้วก็จัดเลยนะคะ กิจกรรมนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คูปองส่วนใครที่สุ่มกิจกรรมนี้นะคะ แล้วได้ skin อะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้ค่ะทุกคน ก็มาดูว่า Enjoy จะได้ skin ของอะไรนะคะ น่าจะได้ heroic นี่แหละทุกคนนะ ก็กดไปเลยนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง เปิดเลยละกันนะ อื้อหือ ได้เลยวะ โอ้โห heroic ยังไงมันก็ heroic ค่ะทุกคน มา มาดูกันว่าจะได้ตัวอะไร โอ้โห โตโร่ โตโร่ตัวนี้ โอ้ my god Enjoy ไม่มีนะคะ จริงๆเลย ไม่มีจริงๆตัวนี้ ก็โอเค ได้มา ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะ เพราะว่า skin ตัวนี้ Enjoy ไม่รู้ว่ามันได้มาจากอะไรนะคะ แล้วคือกิจกรรมนี้สามารถซื้อได้แค่ครั้งเดียวค่ะทุกคน ก็กิจกรรมอื่นเนี่ย Enjoy ก็ไม่ได้เล่นนะ อย่างเช่นกิจกรรมนี้ทุกคนก็ Enjoy มีเป็นบางตัวแล้วนะคะ ก็เลยยังไม่เอาดีกว่านะ เนี่ย ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันที่มี ตัวที่มีก็แทบไม่ได้เล่นเลยทุกคน <laughs> ไม่รู้ว่าซื้อมาถมบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ส่วนกิจกรรมนี้เนี่ยใครที่ยังไม่ได้ก็รีบไปนะคะ ทุกคนเพียงแค่เติมคูปองแค่นั้นแหละ แล้วก็ล็อกอินให้ครบเจ็ดวันได้ skin ของ Nnet นะคะ ตัวนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ทุกคนกิจกรรม แต่ว่า Enjoy เนี่ยจะมาสุ่มอีกหนึ่งกิจกรรมที่มันเข้ามานานแล้วแหละนะคะ มาที่ร้านค้าก่อนมันเป็น skin ของ Alice ค่ะทุกคนตรงนี้เลยนะคะ skin limited ตรงนี้ คือ Enjoy เนี่ยอยากได้ skin ของ Alice ตัวนี้ค่ะทุกคนนี่เลย ส่วนตัวอื่นเนี่ยบอกเลยว่าไม่อยากได้นะคะ อย่างเช่น ไวโอ ตัวนี้ก็ไม่ใช่สายนะคะ เยน่าก็ไม่ใช่สายเหมือนกันนะคะ skin ตัวนี้เนี่ยของ Enjoy ยังไม่มีนะคะ เป็น skin limited นะ สามารถรับได้ในกิจกรรม อาร์ โอ วี Day ทุกคน Enjoy ไม่แน่ใจว่ากิจกรรม อาร์ โอ วี Day เนี่ยมันมาตอนไหนและคือมันจะมาอีกไหมนะคะ อันนี้ก็คือไม่รู้เลยก็กิจกรรมกล่องสุ่ม limited ค่ะทุกคน มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ เราสามารถเอาเหรียญเนี่ยมาแลกได้ทุกคน อลิสเนี่ยใช้แค่เก้าเหรียญเท่านั้นนะคะ ซึ่งตอนนี้เรามีคูปองอยู่ สี่ร้อยสามสิบแปด คูปองนะทุกคน ถ้าสุ่มหมดนี้แล้วยังไม่ได้เนี่ย ถือว่าแพงนะ เอาจริงๆเลยนะคะ skin limited มาค่ะทุกคน เราจะเปิดไปที่ สิบ กล่องแรกก่อนเลยนะคะ จัดมา จะมีโอกาสได้หรือเปล่า โอ้โห มาแล้วสามเหรียญ โอเค ได้เหรียญก็ยังดีกว่านะ จัดกันต่อทุกคน สิบกล่องรอบที่สอง ได้ปะ มาไหม อือหือ ไม่ได้นะคะ แต่ว่ามาแล้ว สี่เหรียญ โอเค ไปกันต่อ สิบกล่องรอบที่สามค่ะทุกคน เปิดมา ขอลิชได้ไหม มาเหอะ เฮ้ย ไม่ออกเลยนะ ตอนนี้ก็มา สาม สี่ ห้า หก เหรียญแล้ว เหลืออีกสามเหรียญค่ะทุกคน กล่องรอบที่สี่แล้วนะ สี่หรือสาม สี่ สี่ น่าจะสี่นะ คือรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะ ถ้าไม่ได้นี่คือก็เพลงแล้วนะ จัดมา ได้ไหม อลิช โอ้โห แล้วคือแบบคูปองเหลืออยู่เจ็ดสิบแปดคูปองอะทุกคน เปิดทีละกล่องดีกว่าว่ะ มา อื้อหือ ยับ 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 อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห เหรียญไม่ออก เอา เอา ยังไง เฮ้ย มันออกยากออกเย็นจังวะ หงุดหงิดแล้ว อือหือ สองกล่อง มา สิบแปดคูปอง เฮ้ย ขาดแค่อีกสามเหรียญเองนะ ไม่ยอมออกเลยทุกคน หมดไปสี่ร้อยคูปองอะ ทำไม skin นี้มันออกยากอะ คือตอนนี้เรามีแค่หกเหรียญนะ มันขาดแค่สามจริงๆนะเว้ย คือแบบขออีกสักนิดนึงแล้วกันนะคะ เดี๋ยวขอแบบไปเติมคูปองต่อละกันโอเคทุกคนก็มาจัดกันต่อนะคะ กับกล่อง skin limited นะ ขาดแค่อีกสามเหรียญเท่านั้นบอกเลยว่าหนักเหลือเกินนะคะ skin นี้อยากจะรู้จริงว่ามันจะสวยสุดแค่ไหน แต่มันเป็น skin เก่านะ อย่าดราม่ากันค่ะทุกคนแค่อยากจะได้จริงๆนะ มาเปิดต่อค่ะทุกคนสามเหรียญพอ แค่นั้นแหละ เฮ้ย หือ หืออลิช มันจะขนาดนี้เลยเหรอวะ ถามจริง แค่สามเหรียญเองอะให้มาเป็นตัวๆเลยใช่ไหม โอเค นั่น นั่นไง เราก็ได้อีกสามเหรียญค่ะทุกคน แจมแมวค่ะทุกคน แล้วเราก็เอาไปแลกอีกหนึ่ง skin นั่นเองนะ แล้วมันเหลือ skin ไวโอเลตกับของเยน่า enjoy ไม่แน่ใจว่า skin ไหนมันสวยกว่ากัน เดี๋ยวเราขอไปดูก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคน skin นี้ได้รับจากวงแหวนเวทอัญเชิญ คือได้รับในกิจกรรมนั่นเอง โอเค แล้วเราก็ไปดูของเยน่ากันดีกว่านะ นี่ค่ะทุกคน skin เยน่าของตัวนี้ก็ได้รับในกิจกรรมเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามาจาก Valor Pass ยี่สิบสอง เออ ทั้งสองตัวคือมัน rare ๆหมดเลยนะคะ ได้ในกิจกรรมหมดเลยอ่ะ ขอจัดไปที่ไวโอเลตก่อนละกันนะคะ เพราะว่า skin ของเยน่า enjoy ก็มีเยอะแล้วนั่นเอง ไปจัดเลยที่ไวโอเลตค่ะทุกคน เรียบร้อย แต่ว่า skin มันไม่ได้สวยนะ เพราะว่ามันเป็นเออ นั่นแหละ ก็อย่างว่าแหละนะ limited limited ที่แบบว่าไม่ได้สวยนะคะ แต่ Enjoy สงสัยอยู่ว่า skin ของอลิสตัวเนี้ยมันมีเอฟเฟกต์ไหมคือ Enjoy อยากรู้นะ แต่หลายๆคนบอกว่า limited สีเขียวเนี่ยจะไม่มีเอฟเฟกต์ skill ที่เปลี่ยนนะคะ ก็เดี๋ยวเราขอมาดูหน่อยละกันนะฮะ มาค่ะทุกคนมาดูว่ามันมีเอฟเฟกต์ skill หรือเปล่านะคะ โอ้ไม่มีนะ เออ ไม่มีจริงๆด้วย เออ เหมือนเดิมเลย เหมือนร่างต้นเลยทุกคน ให้ตายเถอะ <laughs> มันไม่ได้สวยอะดิ โอ้โห โอเคนะคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ ทุกคนยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Enjoy ด้วยทุกคน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ Enjoy ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคน บ๊ายบายจ้า